เอาละครับสวัสดีครับวันนี้พบกับซอมบี้เซนเซเยอะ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 
<laughs> โลกนี้ก็ผ่านช่วงยุคหินมาประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ปีได้แล้วนะด้วยพลังที่มนุษย์สะสมมาที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์แต่อันนี้ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะดาบนิชิรินมาส่งแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน <laughs> น้องขำแบบเซนคู สวัสดีครับผมซอมบี้เซนเซครับผมคือจริงๆจุดประสงค์ของช่องนี้มันจะมีคอนเทนต์หนึ่งที่ผมอยากทำมาตลอดเลยเวลาเราดูการ์ตูนหรือว่าดูอนิเมะญี่ปุ่นเราจะมีข้อสงสัยเสมอเลยใช่ไหมครับว่าสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นในการ์ตูนเนี่ยเราจะทำได้จริงหรือเปล่าซึ่งทฤษฎีเหล่านั้นนะครับผมก็เคยทำมันแล้วอย่างในคลิป routine จริงต่อจากนี้ก็จะมีอีกนะครับซึ่งผมก็คิดไว้แต่ว่ามันต้องใช้คนใช้เวลาใช้หลายๆอย่างในการเตรียมตัวนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทฤษฎีอะไรต่อไปนะ <laughs> แล้วในวันนี้เนี่ยเหรอทุกคนก็น่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วว่ามันเป็นการทดลองจากเรื่อง ด็อกเตอร์ Stone ช่วงนี้ถ้าถามว่าผมติดอนิเมะเรื่องอะไรผมติดอยู่สามเรื่องนะครับ ด็อกเตอร์ Stone เกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้วแล้ว Attack on Titan นะ ด็อกเตอร์ Stone ก็อยู่ในซีซั่นที่สองแล้วใช่ไหมการที่มีการทดลองที่เป็นที่นิยมของซีซั่นแรกก็คือการที่เราทำโค้กขึ้นมาโดยวัตถุดิบที่แบบมีผักชีเลมอนแล้วก็โซดาใช่หลายคนก็คอมเมนต์บอกนะว่าอยากให้พี่ลองทำโคลาแบบ ด็อกเตอร์ Stone เพราะมันธรรมดาเกินไป <laughs> ซึ่ง ด็อกเตอร์ Stone เนี่ยมันก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่ทำให้เซนคูมันสามารถตื่นขึ้นมาเป็นคนแรกได้นะครับก็คือเรื่อง ด็อกเตอร์ Stone เนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยดูนะและอยากไปหาดูเป็นการ์ตูนที่อยู่ดีๆเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยอยู่อยู่ดีๆทุกคนเกิดกลายเป็นหินกันหมดเลยโลกก็ผ่านไปประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ปีแต่พระเอกเนี่ยเป็นคนที่เก่งวิทยาศาสตร์มากๆพยายามคงสติของตัวเองไว้ในขณะที่ตัวเองแข็งเป็นหินนะหลายคนก็คงจะสงสัยว่าเอ้าโลกมันหมุนไป สามพันเจ็ดร้อย ปีแล้วแล้วคนที่อยู่ในหินรู้ได้ไงเซนคูเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยก็ได้ทำการนับเลขแล้วก็คงสติเอาไว้ซึ่งเขาก็นับเลขไปหนึ่ง สอง สาม สี่คือนับไปจนได้ประมาณแบบว่า หนึ่งแสนกว่าล้านวินาทีครับคำนวณว่ามันคือช่วงเวลาประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ปีซึ่งผมก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเกิดการคัดสรรของธรรมชาติขึ้นทุกคนกลายเป็นหินขึ้นมาผมจะทำยังไงล่ะผมจะต้องเป็นคนคนแรกที่โผล่ขึ้นมาเป็น ด็อกเตอร์ Stone ในยุคต่อไปให้ได้นะก็ผมก็กลัวว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นก็เลยจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อฝึกครับฝึกการนับเลขแบบเซนคูผมก็รู้แหละว่านับเลขอะไรแบบนี้มันคงไม่ดูหรอกเอาตัวมาล่อนี่หว่าแต่ว่าคลิปหน้าผมจะรีวิวดาบนิชิรินนะครับของแท้จากญี่ปุ่นเลยเซนคูเนี่ยนับหนึ่งถึงหนึ่งแสนล้านแต่ในวันนี้ผมจะไม่มานับเลขเป็นล้านเลขขนาดนั้นครับแค่จะคำนวณให้ดูว่าถ้าผมนับเลขเนี่ยมันจะมีความแม่นยำและความเที่ยงตรงมากขนาดโดยผมจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในเวลาจริงนะครับแล้วผมจะทำให้ตัวเองกลายเป็นหินครับก็นอนเฉยๆก็เป็นหินแล้วนั่นแหละหนึ่งวินาทีนั้นมีหกสิบวินาทีหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีเท่ากับว่าเราจะต้องนับเลข สามพันหกร้อย วินาทีแล้วเราจะไปดูกันว่าวินาทีเหล่านั้นตรงขนาดไหนนะครับนับเลขกันเลยซาฮาจิเมะมาโชโชดา และหลังจากนี้ก็เป็นช่วงเวลาทรมานตัวเองให้นอนเฉยๆไม่มีอะไรทำหลังจากนี้ผมไม่รู้ว่าโลกจะผ่านไปกี่ปีผมขอให้ทุกคนรู้ไว้นะครับว่าจะเป็นผู้กอบกู้โลกด้วยวิทยาศาสตร์เองซา ฮาจิเมะมาโชอันนี้เป็นเวลาที่ผมจับไว้นั่นแหละงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนับกันเลยซาอีกสองนับยังวะหนึ่งสองสาม อันนี้หนึ่งนาทีแล้ว ห้าร้อยเอ็ดห้าร้อยสองห้าร้อยสาม เก้าร้อยเก้าหกเก้าร้อยเก้าเจ็ดเก้าร้อยเก้าแปดเก้าร้อยเก้าเก้าหนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งพันเจ็ดร้อย ตอนนี้ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคนหนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน สองพันหนึ่งร้อยสองพันสองร้อยสองพันสามร้อยสองพันสี่ร้อยสองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย สามพัน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าสามพันหกร้อยเออจะยังไม่ดู ว่ามันตรงหรือไม่ตรง แล้วผลลัพธ์ในการนับเลขหนึ่งถึงสามพันหกร้อยของผมก็เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วก็เวลาจริงไปเท่าไหร่แต่สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือคือผมต้องคงสติไว้ด้วยเพราะว่าง่วงมากเพราะมันไม่รู้จะทำอะไรผมหยิบนู่นหยิบนี่กลิ้งไปกลิ้งมาถ้าเกิดว่ามันใกล้เคียงหนึ่งชั่วโมงมากๆผมจะบอกเลยว่าทุกคนจะต้องรับรู้ไว้ว่าถ้าเกิดโลกเกิดการคัดสรรของธรรมชาติโดยการเปลี่ยนคนให้กลายเป็นหินทั้งโลกนะผมจะเป็นผู้กอบกู้โลกใบนี้ขึ้นคนเดียวของโลกครับผลลัพธ์ของมันก็คือ เกินมาหกนาทีเอง ถ้ากู้โลกด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้งั้นไม่เป็นนักล่าอสูรดีกว่า อุตส่าห์มึงตาย